อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมร่วมงานทำบุญอายุวัฒนมงคลครบรอบ ห้าสิบเก้า ปี พระราชสารโสภณหรืออนันต์ ธัมมโชโต เจ้าอาวาสวัดอารามหลวง วัดชัยมงคลพัทยาใต้ จังหวัดชลบุรี ที่วัดชัยมงคลพระอารามหลวงพัทยาใต้ จังหวัดชลบุรี นายสนธยาคุณปลื้ม อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยในพิธีงานทำบุญอายุวัฒนมงคลครบรอบ ห้าสิบเก้า ปี พระราชสารโสภณหรืออนันต์ ธัมมโชโต เจ้าอาวาสพระอารามหลวง วัดชัยมงคลพัทยาใต้ และพิธีมอบทุนการศึกษาสงเคราะห์แก่นักเรียนในสังกัดเมืองพัทยาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมด้วยนายนฤทธิ์ นิรามัยวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา นายสุรัตน์ เมฆวรากุล ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอบางละมุง และพุทธศาสนิกชนที่นับถือและเคารพศรัทธา พระราชสารโสภณ อนันต์ ธัมมโชโต เข้าร่วมในพิธีเป็นจำนวนมาก สำหรับพระราชสารโสภณหรือพระอาจารย์อนันต์ ธัมมโชโต ในฐานะรองเจ้าคณะจังหวัดชลบุรี เจ้าอาวาสพระอารามหลวง วัดชัยมงคล ถือเป็นที่เคารพศรัทธาของประชาชนและพุทธศาสนิกชนเมืองพัทยามาอย่างยาวนาน เนื่องด้วยวัดชัยมงคล ถือเป็นศาสนสถานคู่บ้านคู่เมืองพัทยา ทำให้มีผู้เข้าร่วมงานกันอย่างคึกคัก ภายในพิธียังได้จัดให้มีพิธีมอบทุนการศึกษาสงเคราะห์แก่นักเรียนโรงเรียนสังกัดเมืองพัทยา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สองร้อยสิบสอง ทุน แบ่งเป็นทุนการศึกษาสำหรับชั้นอนุบาลจำนวน ห้าสิบ ทุน ทุนละ หนึ่งพัน บาท ทุนการศึกษาสำหรับชั้นประถมศึกษา เจ็ดสิบ ทุน ทุนละ หนึ่งพัน บาท ทุนการศึกษาสำหรับชั้นมัธยมศึกษาจำนวน เก้าสิบ ทุน ทุนละ หนึ่งพัน บาท และทุนการศึกษาต่อเนื่องจำนวน สอง ทุน ทุนละ หนึ่งหมื่น บาท รวมทั้งสิ้นเป็นเงิน สองแสนสามหมื่น บาท News ยี่สิบสี่ อัมพรแสงแก้วภาพข่าว หรือราชทิพย์ศรีรายงาน